เอาเพื่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ทางใดเฮือน อ๋อ ไปทางใดนำทางนี้เลยบ่อันเป็นนั่นเลยจังบ่ได้เฮาโรงเรียนซอยเวะพ่อแม่บ่
เออ
อ๋อใหญ่มาแล้วเอาน้องแน่ แม่นบ่ เอาน้องเฮ็ดเวะซอยพ่อแม่เลยบ่ได้เรียน
เอาเป็นบ้านเฮาเป็นภาษาบ้านเฮา
ภาษา ระลอกระลอก
ระร่อง เออระร่องเออระร่อง ภาษาบ้านเพิ่นจะเอิ้นระร่องเนาะแต่บ้านข้อยเขาจะเอิ้นว่าค่า เอาสบายดีทุกคนเด้อตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่บ้านแดนเนาะ ก็เห็นภาพบรรยากาศอยู่นี่แล้วก็พ่อ อายะเพิ่นนี้แม่เพิ่นนี่กำลังเลี้ยงควายอยู่นี่เนาะ ควายก็หลายโตได้เนาะควายเพิ่นควายจักโตนี่แม่
ควายสามโตนะลูก
เออสามโตเนาะเออเออเออ และหัวมันคักดีแล้ว อันนี้หน้าเจ้าเนาะ
อืม
เอออาหารกองเข่าได้เนาะดำๆนะ
ของเขาค่อยนั่นแหละ
กองไว้ เออ กองเข่าอยู่หน้าเจ้าเบิดบ่เนี่ย
อืม
เออหน้าเจ้าเบิดเนาะ โอ้ปกตินี่ได้จักเตาแม่
โอ้ยบ่ได้นะลูกเอ้ย
เออ เนาะเออเออ เข่าบ่งามปานใดบ่
อืมบ่ได้งามปานใด
หรือแนวใด เออ เลี้ยงควายแหละเนาะควายเถิกตู่ เนาะขอบใจหลายๆเด้อบ้านแดนก็เป็นบ้านใหญ่อยู่เด้เนาะเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่คนก็หลาย ส่วนหลายคนแถวบ้านเขากำลังเริ่มเข้า มาบ้านเนาะเพราะว่าตอนกลางเว้นแหละเขาออกไปไร่ไปนานะเนาะเขาออกไปไร่ไปนา อันนี้เขาก็เริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอย่างเลาะแถวหมู่บ้านนี้ โอ้อากาศเริ่มหนาวเลยนะ เพราะว่ามื้อนี้ก็พายุเข้าเนาะพายุเข้า แล้วก็ฝนใกล้จะตกละ เมื่อกี้นี่ก็ฝนตกเนาะฝนกำลังหยุด ฝนกำลังหยุด นี่ มาแต่ไสนี่ อู้มาแต่ไสหลายคนแท้ บันสวนบันสวน มาแต่ไร่แต่นาได้ค่ำเลยเนาะ บันสวน มาแต่หน้าบ่ กำลังมาแต่หน้าเนาะมาแต่หน้า พาทุกคนอย่างเลาะในหมู่บ้านเลย อ๋อ เป็นเหล่าไก่เนาะเป็นเหล่าไก่
สัมภาษณ์เจ้าของเฮือน
อันนี้เป็น เครื่องเอในการที่เพิ่นเฮ็ด ช่วงเพิ่นจัดงานเนาะเลี้ยงผีเลี้ยงหยังเพิ่นนะอันนี้เนาะเป็น อันตะลองตะแหลงอันนี้นะ เป็นศิลปกรรมอันหนึ่ง ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
บ่เห็นเข้าบ้านกันพา บ้านก่อน เขาอยู่พุ่นแล้วไปเป่านี่
เฮาคือกัน เฮาเข้าไปแล้วบ้าน
เจ้าบ้านชวน
มาเป้าบ่
ลูกเจ้าลูก
มาเป้า
มาเป่าได้
เป็นหมอเป่าบ่เจ้านี่
บ่หักจากเข็ดจากบ่หักเป่าคน
เจ้าเป่าเจ้าเป่าบ่
ตามความเชื่อถือ
เนาะ
เจ็บเป็นเจ็บเป็นนี่รุ่นยังเป้ากันเนาะ
ทาง
เหยาก็ยังมีบ่
บ่ได้เหยา
บ่ได้เหยาเป่าซื่อ
เจ้านี่จะไปเป่าเนาะ
ถ่ายคู่เฮือนบ่
บ่อีกตาม
โอ้
มีคนอยู่กับบ่ได้
เฮือนนี้ถ่ายนี่
อันพอดีเห็นนั่นย้อนในปงเอี่ยมก็เลยอยาก สนใจนะว่ามันคืออีหยังนะ บ่เคยเห็นนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
โดย
เอาไป
ไปเลย
คอยไปเด้อคอยไปเด้อปลอดภัยเด้อ
จ้าจ้า
อายแล้วเต้นดู เต้นให้เบิ่งนะ เต้นได้วะ เอาเต้นมึงดู
ส่วนหลายน้องๆไปเห็นที่ไปแล้ว
เออ
เยอะ
บันสวนบันสวน <laughs> หาหล่อลินแถวบ้านเด้อ
เลี้ยงหมูนี่ผู้ไว้เบิดเนาะแถวนี้เนาะ ว่าเลี้ยงหมูนี่ผู้ไว้เบิดแถวนี้เนาะ
ผู้ยันมันกินเขา
กินเขาหน้า
เนาะกินข้าวหน้าเขา แบ่กับผู้บ่พอ
ฮะ
แบ่นี่ปล่อยเนาะ
บ่ได้ปล่อยนะหากผู้ปล่อยผู้บ่ได้ปล่อย
อ๋อ
ผู้ปล่อยก็ปล่อย
บรรยากาศยามแลงโอ้อยู่บ้านเฮานี่จักครัวเฮือนพอ จักครัวเฮือนอยู่บ้าน40 ปลาย มันปลูกผักหอมบัว จะปลูกสูงเนาะนี่เพราะว่าถ้าปลูกต่ำนี่บ่ได้เนาะสัตว์เลี้ยงเนาะจะเป็นเป็ดเป็นไก่บ่เป็นหมูเป็นหยังงัวกินเนาะ บันสวนบันสวน โอ้นี่เนาะ งัวอยู่พี่เพิ่นสิเฮ็ดใส่ค่านั่นเลยนะ โอ้ง่ายเนาะคักเนาะ โอ้ใส่แนวนี้เลยนี่นะ มันเข้าเพื่อป้องกันบ่ให้เข้าหัวแม่นบ่ เนาะ เข้าหัวนี่บ่ได้เลยแหละเนาะติดล็อกเลยนี่เนาะ ล็อกเลย เขาเอิ้นอีหยังอันนี้นะ เนาะเอาเป็นบ้านเฮาเป็นภาษาบ้านเฮา
ภาษา
ระร่อง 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 ภาษาบ้านเพิ่นจะเอิ้นระร่องเนาะแต่บ้านข้อยเขาจะเอิ้นว่าค่าเนาะเอิ้นค่า ค่าใส่ข้อส่วนหลายเขาจะใส่ในข้อหมู หมูก็มี มันจะเข่าหัวบ่ได้ดูดหัวบ่ได้ ระร่องเนาะ ระร่อง เป็นภาษา
อีสาน
เป็นภาษาอิหยัง
อันนี้มาขายยังนี่
ฮะ โอ้มาเล่นมาเล่น
มาเล่นซื่อ
มาเล่นซื่อ
แต่ว่าขายอยู่อย่างนั้น
บ่อันนี้เป็นภาษาชนเผ่าเพิ่นเนาะที่เพิ่นใส่ โอ้มาแต่สะหวันนะเขตที่บ้านชายแดนเด้ทุกคนเนาะบ้านชายแดนนี่ความหมายคือมันติดชายแดนกับต่างแขวงอะนะเนาะเพราะว่าต่อไปนี่จะเป็นแขวงสาละวันแล้วก็เป็นเมืองตุ่มลานนะแต่ว่าอันนี้ยังเป็น ในเขตเมืองท่าปางทองของแขวงสะหวันนะเขตอยู่เนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าบ้านชายแดนบ้านชายแดน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านชายแดนเนาะส่วนหลายก็จะเป็นชนเผ่าเป็นชนเผ่า บ้านสวน เป็นฟิงไฟโหอากาศหนาวได้มื้อนี้ คนก็จะฟิงไฟ โอ้ ส่วนหลายคนจะไอ โอ้ฟิงไฟแล้วเนาะ <laughs> อากาศหนาว อากาศหนาวฟิงไฟแล้วอากาศหนาวเนาะ <laughs> บ้านสวนบ้านสวน บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่อยู่เฮือนนี่ เนาะ น้องสาวเพิ่นสูบน้ำนี่ <laughs>
ไกลบ่เฮือนเจ้ามา เห็นเจ้ามาตะนาไปเกี่ยวข้าวบ่
ฮะ สูบปะไอ้มาสูบมา
ให้เบากี่ตัวสูบ
ได้สูบน้ำให้ ผู้สาวมันก่อนเอาเหมาะ
ซื้ออะไรล่ะ
นั่งสอน
นางสอน เอาสูบนางสอน
โอ้บ่อยากออกเนาะ
โอ้แห้งเนาะ
โอ้ยกาบใหญ่แล้วมัน สีหาขอบได้ในเฮือนเจ้าอยู่ไส ได้บ่ โอ้เดี๋ยวสีหาเนี่ย ได้
ตะเปรกบ่ตะเปรกบ่
เอาสิหาให้สิหาให้ย่างก่อนเด้อ
ได้อยู่บ่แหละเอามันเฮของเราได้ข้างในได้
เออมา
ได้มาสูบโศกเธอได้
เอาเพื่อนอยู่ใช่มันเอา
ทางใดเฮือน อ๋อ ไปทางใด
เฮ้ย
นำทางนี้เลยบ่
เอา โอ้ยเฮียวะเฮียวะโอ้บ่เฮียเลยบ่เฮีย
ย่างไว้ ย่างไว้มันเฮได้ <laughs> โอ
มัน้ต้องลิ้นเอวไหน
ย มื้อนี้มาเจอสาวลาวบ้านป่าอีกแล้วทุกคน ซื้อ
อย่ายางไว้นะ
นางสอนบ่
นางซอด
นางซอด
เออ
อ๋อน้องซอดอายุจักปีแล้วล่ะ
15 ปี
15 ปีอันนี้เลยเฮินน้องฮะ
เออ
โอ้ยคือนึงเอาเฮอลาเอาขึ้น
เอาคือกินแล้วเนาะ
อ๋อจะเอาขึ้นเลย
โอ้
ไป ยังเฮียนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เฮียนแล้วเฮียนจบห้องใด
บ่ได้เรียน
หามน้ำให้แม่รอกันมานี่
บ่ได้เฮียนเลย โอ้ป.1ก็บ่ได้เฮียน มาเจอน้องซอด โอ้
อ่า
ยังสิไปตักไอ้บ่
เกือบเต็มนะ
สบายดีแม่
อืม
เออ
อืม
โอ้เพื่อสิเต็มอันนี้บ่ ไปยังสิเป่าอีบ่ โอ้เราสิไปตักไอ้ได
ตักกับไม่ตักอย่างนั้นแหละ
อ่านไว้
เออ อ๋อ เอามาเบิ่งน้องสอดตักน้ำได้อมื้อนี้นะ เนาะเพิ่นหาบน้ำ เออหาบน้ำซอยเพิ่นได้มื้อนี้ เนาะหาบน้ำซอยน้องเพิ่นเออ วันส่วนวันส่วน เอาวันนี้สิให้น้องเพิ่น เอาให้น้องเพิ่นสูบได้อบัดนี้ เอาสิเบิ่งเด้อ <laughs> นี่เนาะ นี่ แต่ละมื้อนี่ต้องไปหาคู่มื้อเนาะ
เออ
เออน้องมาแต่ไสเห็นมาแต่ทาง ย่างมาเมื่อกี้นี่
มาแต่หน้า
เออเกี่ยวข้าวแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว
เออเกี่ยวหลายแล้วบ่
บ่บ่ได้หลาย
อ่าเนาะ ยังเฮียนอยู่เนาะ
บ่บ่ได้เรียน
เออ น้องเฮียนฮอดมหยัง
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียนเลยเนาะ
เออ
เออเนาะเออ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  เออ ເອົາ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນ ພາສາລາວເຂົາເອີ້ນໄມ້ຄານເນາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າໄມ້ຫຍັງນີ້?
ຕຳເປຣະ
ຮະ?
ຕຳເປຣະ
ຕຳເປຣະ. ອັນນີ້ຄືຕຳເປຣະເນາະ. ແລ້ວອັນນີ້ເດ້ ຄຸນີ້ເດ້?
นี่ก็คุ
ຮະ?
คุ
ຄຸ ຄຸຄືກັນເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຕຳເປຣະແມ່ນບໍ່?
เปรก
ຕຳເປຣະ ໂອ້ ເນາະ
เปรกเปรก
ໄມ້ຫາບນ້ຳຫຼືໄມ້ຄານ ເຂົາເອີ້ນຕຳເປຣະ ເນາະ. ເອົາ ເອົາ ເນາະ
เต็มแล้ว น้องสด
<laughs>
อายุจะปีแล้วว่าลืมแล้ว
15บ่
15 ปีบอก
อืม
น้องบ่ได้เฮ็ดเลยนะ
เออ
บ่ได้ผ่านอนุบาลบ่ได้ผ่านประถมเลยนะ
โอ้ เนาะ โอ้ หนักเติบได้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ข้อยลองหาบเบิ่ง โอ้บ่ได้เบาได้บ่หนักๆ แต่ว่าน้องเราแฮงโตน้อยกว่าข้อยอีก
จะหาบจังเต็ม
หาบสบายเลย
จะหาบจังเต็มองค์ สามหาบ ไปชุดนี้เต็มเลยบอก บ่จ้างแล้วเทาะเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
วันนี้มาพาทุกคนมารู้จักกับน้องสด
เออ น้องสอด
อายุ15 ปี บ่ได้รับการศึกษาเลยทุกคนเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่แล้ว
อันนี้เพื่อนน้องเพิ่น
มีผู้เฮ็ดเวะซอยบ่ว่า
เนาะ อืม เออ
บ่มีผู้เฮ็ดเวะซอยพ่อแม่
เออ ผมมีคนเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่เพิ่นเด้ โอ้อันนี้เฮือนเพิ่นเนาะ เออเออเออ โอ้คือสิเต็มแล้วบัดนี้ เนาะ
เต็มแน่นอน
สอง ชึบพอดีเลย อ่า เต็มพอดีเลย
เต็มแล้ว
อ่า <laughs> สองหาบพอดีเนาะ
พอแล้วตรงนี้ น้องไปหน้าทุกมือบอก
เออเออ เออ น้องสอดมีไอ้น้องกันจักคน
จะคนไอเออน้อง
มา ไกสาม
สามคน
สี่คน
สี่คน
เออทางน้องวะเออ เออเออ น้องเด้ผู้ที่เท่าใด
เอ้ยกกบอก จะเป็นเอ้ยกกบอก
นะ บ่ เอื้อย
เออ
อยู่กรุงเทพ
เนาะเอื้อยอยู่กรุงเทพโอ
มีเอ้ยเจ้าอยู่กรุงเทพ้นี่
เออเออเออ
สองคน
เออ
อ๋อเอ้ยอยู่กรุงเทพสองคน
สองคน
ไปหาเงิน
เออเออ
อืม
น้องสอดผู้ที่เท่าใด
ผู้ที่สามบอก
ໂອ້
ເອື້ອຍລາວສອງຄົນຢູ່ກຸງເທບໝົດ ສ້າງຄອບຄົວແລ້ວເອື້ອຍເຈົ້າ?
ບໍ່.
ຍັງເປັນຜູ້ສາວເບິດ. ໂອ້ ເອົາ ຝາກຄລິບນີ້ຝາກໄປເຖິງເອື້ອຍລາວເດີ ຖ້າວ່າເບິ່ງຢູ່ກຸງເທບກໍໄດ້.
ເອື້ອຍເຈົ້າຊື່ແນວໃດ ເອື້ອຍເຈົ້າ?
ເອີ ຊື່ແນວໃດເອື້ອຍ? ຜູ້ທີໜຶ່ງຊື່ແນວໃດ?
ສັດ.
ສັດ. ຜູ້ທີສອງເດ?
ເສື່ອມ.
ສັດເສື່ອມ ຊອດ. ໂອ້ ສັດເສື່ອມ ຊອດ ຊື່ຂອງ
ໄປຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ ເອື້ອຍເຈົ້າໄປຫຼາຍປີແລ້ວ?
ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຈັກເນາະ ບໍ່ຈື່ເນາະ ເວົ້າແລ້ວກໍບໍ່
ດຽວນີ້ກໍຕິດຕໍ່ຫາເອື້ອຍບໍ່? ໂທຫາກັນໄດ້ເນາະ.
ເຟສບຸກ ແມ່ນບໍ່? ອໍ ນ້ອງກໍມີເຟສບໍ່? ນ້ອງກໍຫຼິ້ນເຟສບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ຍ ອັນເປັນແນວໃດຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ? ຊ່ອຍວຽກພໍ່ແມ່ບໍ່? ອໍ ໃຫຍ່ມາແລ້ວເອົານ້ອງແດ່ ແມ່ນບໍ່? ເອົານ້ອງເຮັດວຽກຊ່ອຍພໍ່ແມ່ເລີຍບໍ່ໄດ້ຮຽນ. ຄິດຢາກຮຽນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຄິດເລີຍ. ອໍ ຕອນນີ້ເຮັດວຽກກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ຢ່າງດຽວ. ອັນນີ້ຄືເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຂອງນ້ອງຊອດເພິ່ນນະ. ຍາມກາງຄືນນ້ອງໄຕ້ນີ້. ບໍ່ທັນມີໄຟຟ້າເນາະ.
ໂອ້
ບໍ່ທັນໄດ້ທຶນ.
ໂອ້
ບໍ່ທັນໄດ້ທຶນໄຟ ເອົາໄຟ
ເຮືອນນ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ໄຟເນາະ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໄຕ້ໄຟໂຊລາເຊວ.
ໂອ້
ໄຕ້ຢູ່ບໍ່ກາງຄືນ? ເອົາໄວ້ຢູ່ນີ້ຄືມັນຊາກ. ເດ້ສາຍມັນນຳ.
ອັນນີ້ນ້ອງຊາຍນ້ອງເນາະ.
ຊ່ອຍເຂົ້າບໍ່? ເຮັດວຽກເລີຍເດີນ້ອງເດີ ຕາມສະບາຍ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຫວາ? ເອົາ ດຽວເຂົ້າໄປຫຼິ້ນເຮືອນນ້ອງສາວເພິ່ນ ນ້ອງສອດ.
ໂອ້ ເບິ່ງໂທລະທັດ. ຄ່ຳມາຕອນເຊົ້າຕອນແລງ ໂດຍເອົາຟືນຈາກໄຮ່ຈາກນາມາ.
ດຽວເຂົ້າມາຫຼິ້ນເຮືອນນ້ອງສອດ. ນີ້ແຫຼະເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ນ້ອງເອື້ອຍເພິ່ນສອງຄົນກໍພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ຢູ່ເມືອງໄທ. ອັນນີ້ບ່ອນແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນເຮືອນເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍວິທີການໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດອາຫານເພິ່ນເນາະ. ດັງໄຟນັ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ອາຫານແລງກໍໜ້າຈະເປັນຂົ້ວຈີຫຼໍ່ເດີເນາະ ຫຼືວ່າຂົ້ວແມງຈີນາຍເນາະ ມື້ແລງນີ້.
ລູກຫຼ້າບໍ່?
ລູກຫຼ້າ.
ອັນນີ້ແຫຼະພໍ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຜູ້ນີ້ບໍ່ພໍ່ເຈົ້າ?
ແມ່ນ.
ຜູ້ນີ້ນ້າບ່າວເນາະ.
ຢູ່ກຸງເທບສອງບໍ່?
ຂ້ອຍຄົນໃນບ້ານນີ້ຫາ ຂ້ອຍ
ຢູ່ກຸງເທບສອງ.
ໄປໄດ້ຈັກປີແລ້ວ?
ໂອ້ຍ ຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ ຜູ້ເອື້ອຍຫັ້ນໄດ້ແລ້ວ 6 ປີ.
6 ປີ. ມາບ້ານຢູ່ບໍ່?
ມາ ຫາກະມາປີນີ້ແຫຼະ ມາປີກາຍນີ້.
ໂອ້ ມາປີກາຍນີ້.
ມາປີກາຍນີ້ປະມານ 7 ວັນ.
ອໍ ມາອາທິດໜຶ່ງແລ້ວກໍໄປອີກ.
ໄປອີກ.
ເຂົາເຈົ້າໄປຫາເງິນ
ເນາະ
ຫາເງິນມາ.
ຜູ້ນ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍ. ອາຍຸຈັກປີຜູ້ນີ້?
10 ອັນນະ 15 ປີ.
15 ປີ. ອັນຕິດຕໍ່ກັນທາງໃດໄປ? ເອີຍ ລູກສາວສອງຄົນຢູ່ກຸງເທບ ໂທຫາກັນຢູ່ເນາະ?
ເອີ ກໍໂທຫາກັນ ເມື່ອວານນີ້ກໍໂທ.
ສະແດງວ່າຕິດຕໍ່ພົວພັນກັນປົກກະຕິ.
ເອີ ປົກກະຕິຢູ່.
ເອົາ ອັນນີ້ຄື
ແຕ່ເງິນຄຳຫັ້ນແຫຼະບໍ່ມີ. ໄປ 5 ປີກໍບໍ່ມີຫຍັງ ເບິ່ງເດ້ເຮືອນນີ້.
ເອີ ເນາະ ເພິ່ນເຮັດງານຫຍັງແຫຼະ?
ງານຮ້ານອາຫານ.
ເອີ
ຢູ່ຮ້ານອາຫານ.
ຢູ່ນຳກັນເລີຍບໍ່ ສອງເອື້ອຍນ້ອງ?
ບໍ່ ຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ ອັນຮັກເຂົາຢູ່ຕົວເມືອງອັນນັ້ນ ກຸງເທບ.
ອໍ
ຫາກຕ່າງກັນຢູ່.
ເອີ
ຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນມີບັດ ຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນບໍ່ມີບັດ.
ເອີ ເນາະ ຜູ້ເອື້ອຍຫຼືຜູ້ນ້ອງມີບັດ?
ຜູ້ເອື້ອຍຕິ.
ເອີ
ເອົາ ອັນນີ້ຄືຢູ່ເຮືອນນະ ວິถีຊີວິດທີ່ແທ້ຈິງ.
ເອີ
ມື້ນີ້ກໍໄປນາເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າເນາະ. ເຂົ້າກຸ້ມກິນຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ເຂົ້າກິນກຸ້ມກິນຢູ່ບໍ່?
ກຸ້ມກິນຢູ່ປີນີ້.
ໂອ້
ປີກາຍນີ້ກໍກຸ້ມກິນ.
ເອີ ເຮັດນາເນາະ ອາຊີບຫຼັກໄປເຮັດນາ.
ອາຊີບເຮັດນາ.
ເອີ
ເອົາ ໄປເຊີນ້ອງຊອດເພິ່ນນະ ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເນາະ ລູກຊາຍສອງຄົນນີ້ເນາະ.
ບໍ່ ສາມຄົນ ລູກຊາຍ.
ລູກຊາຍສາມ
ລູກຊາຍສາມ ຍິງສາມ.
ຍິງອັນນະ ຍິງສີ່.
ໂອ້ ເນາະ
ຜູ້ຍິງສີ່ຄົນ.
ຍິງສີ່ຄົນ.
ຜູ້ໜຶ່ງເດ້ ໄປຢູ່ໃສຊະ ຄືບໍ່ເຫັນ?
ຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ ອັນນັ້ນ
ນ້ອງ
ເອື້ອຍຜູ້ນີ້ຫະ.
ນ້ອງນາງຊອດອີກບໍ່?
ເອີ ນ້ອງນາງຊອດ.
ໂອ້ ຜູ້ຍິງສີ່ ຜູ້ຊາຍສາມ ເຈັດຄົນເນາະ.
ເຈັດຄົນ.
ເຈັດຄົນ ຕະປູນນະ.
ຕະປູນນະ.
ເອີ ຕະປູນນະໄດ໋.
ວ່າຢາກຖາມອັນນັ້ນ ອັນລູກ ອັນ
ນ້ອງສອດເພິ່ນເນາະ ນ້ອງສອດທີ່ລາວຫາບນ້ຳເມື່ອກີ້ນີ້ທີ່ເຮົາພໍ້ກັນ. ຫວັງວ່າເທື່ອໜ້າເຮົາຈະມີໂອກາດໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງເພິ່ນອີກເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກໍລົງມາຈາກເຮືອນນ້ອງສອດເນາະ ແລ້ວກໍເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນກໍຄ່ຳແລ້ວນະເນາະ ຄ່ຳແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍຄິດວ່າເຮົາໜ້າຈະໄດ້ກັບແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍມີໂອກາດໄດ້ ນີ້ແຫຼະ ມາຫຼິ້ນຢູ່ບ້ານແດນສະຕຶງເນາະ ບ້ານແດນສະຕຶງທີ່ຕິດຊາຍແດນກັບແຂວງສາລະວັນ ຄືເມືອງຕຸ້ມລານເນາະ. ແຕ່ວ່າບ້ານແດນສະຕຶງນີ້ຍັງຂຶ້ນກັບເມືອງທ່າປາງທອງຢູ່ ແລ້ວກໍເຮົາກໍມີໂອກາດເນາະ ໄດ້ມາພົບຄອບຄົວຂອງນ້ອງສອດເນາະ ນ້ອງສອດນະ ນ້ອງສອດກໍມີຄອບຄົວອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກັນຢູ່ ຫົກຄົນເນາະ ຍັງຢູ່ຫົກຄົນ ແລະເອື້ອຍເພິ່ນສອງຄົນກໍໄດ້ໄປຢູ່ເຮັດງານຢູ່ເມືອງໄທນະ ຢູ່ກຸງເທບເນາະ ແລະກໍຍັງແຕ່ນ້ອງຊອດກັບນ້ອງຊາຍອີກສອງຄົນເນາະ ແລະກໍນ້ອງສາວອີກຄົນໜຶ່ງທີ່ຍັງເປັນເດັກນ້ອຍຢູ່ ແລະກໍນ້ອງຊອດກໍເປັນຜູ້ໜຶ່ງນະທີ່ໄດ້ຊ່ອຍອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງໃນການເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ຖືວ່າເປັນແຮງຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ແຫຼະເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າຕັກນ້ຳ ຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານ ກ່ຽວເຂົ້າ ຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ ຊ່ອຍຄອບຄົວນະ. ອັນນີ້ກະເມື່ອເຮົາເຫັນຊີວິດຄອບຄົວຂອງນ້ອງແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າໜ້າສົງສານຫຼາຍ ໜ້າສົງສານຫຼາຍເນາະ. ຫວັງວ່າທຸກຄົນກະເມື່ອໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດມີໃຈຢາກຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນເນາະ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ເຮົາໄດ້ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ທາງເຮົາກໍຍິນດີເນາະ ຍິນດີໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືກັບ FC ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໃນຄລິບນີ້ເນາະ. ເອົາເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຄິດວ່າເຮົາໜ້າຈະໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ ຫວັງວ່າເຮົາຈະໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ໄດ້ມາອີກເທື່ອໜຶ່ງໃນບ້ານແດນສະຕຶງນີ້. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີເນາະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.